สวัสดีเจ้า วันนี้ไกด์ตะวันจะพาแอ่ววิถีชีวิตชุมชนแถวบ้านนะเจ้า จะไปแอ่วตลาดนะเจ้า นี่ตลาดบ่อก้างเจ้า อยู่ชุมชนใก้ๆ นะเจ้า ไปดูว่าตลาดเปิ้นขายผักไม้ไส้เครือบ่าหยังพ่องอี้เนาะ นี่ก็ร้านน้ำพริกเจ้า น้ำพริกนี่มีหลายอย่างเจ้า มีทั้งน้ำพริกป๋า น้ำพริกบะเขือส้ม น้ำพริกข่า น้ำพริกเห็ดเนาะ ชุดละ 10 บาท บ่แปงเลยเจ้า อันนี้น้ำพริกป๋า น้ำพริกบะเขือส้ม อะละ อันนี้ก็จะเป๋นน้ำพริกข่าเจ้า ชุดละ 10 บาท เฮาซื้อข้าว 10 บาทก็กิ๋นอิ่มแล้วอะเจ้าเนาะ ปกติแล้วเจ้าเป๋นไกด์ เจ้าพานักท่องเที่ยวเนาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติไปแอ่วต๋ามวิถีชีวิตชุมชน เจ้าชอบตี้จะนำเสนอวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาหื้ออันต่างชาติได้หันว่าเฮากิ๋นบ่าหยัง เฮาอยู่จาใดอย่างเงี้ยเจ้าเนาะ นี่ก็เป๋นความภาคภูมิใจ๋ของเจ้าตี้เจ้าอยากจะนำเสนอหื้อคนต่างชาติเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นปูนาเจ้า เป๋นผักไม้ไส้เครือต่างๆ ตี้เฮาปลูกกั๋นในต๋ามท้องถิ่นเจ้า ก็มาขายนะ ตี้กาด อันนี้เป๋นกาดบ้านเด่นเจ้า นี่ก็จะเป๋นร้านก๊าข้าวมันตี้เก่าแก่ตี้สุด ราคาตั้งแต่ 1 บาทมาเถิงต๋อนนี้ 5 บาทเจ้าเนาะ ของยายดาเจ้า ยายดานี่ขายประจ๋ำอยู่ตี้นี่เจ้า กาดบ้านเด่นเจ้า นี่ของนางงุ่นเจ้า ขายถั่วเน่าแอ๊บเจ้า นี่ของยาย ยายก็เอาบ่าเป้ามาขายเจ้าเนาะ นี่ก็เป๋นวิถีชีวิตชุมชนเนาะ วันหลังเจ้าจะนำแอ่วแหมเนาะ ขอบคุณจัดนักตี้ติดต๋ามนะเจ้า หวัดดีเจ้า